ลูกพี่ว่าแหล่งอื่นมีเหลือไหมครับ
เรายังไม่ไหววะ
ใหญ่ยอมแพ้
Sorry ass DJ.
จูครับสวัสดีครับอยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดนู้ยังนู้สองคลิปได้มาท้ายถุงทุกคนนู้ FC ว่าตรงนี้ยังเนี่ยว่า เราลงในลาวเราสำรวจได้หมดเกาะกลางทุกคนอ้อยเกาะกลางร้างไปเลย
โอเคมาเลยกัน
เรียบร้อยโอเคไหมมึงจ่า
โทรศัพท์นะครับ
โอเคไปดูดิว่า
ไปเลยดิ
เราจะได้ไหมถ้าไม่ได้ตรงนี้เราพุ่งเข้าในเลยใช่ไหม
พุ่งเข้าในเลย
ยังแน่ ยังแน่ไหมบ้างเหรอ
ข้างในนี่ไหม
เลยลาว
เจ๋งปิ้ง
จริงปิ้งไปทุกคน
ไปเลยกันทุก
มาเบอร์ลูกพี่ได้ยัง
โก้ปิด
พบของได้ไหม
หนูไม่ใครจำเลยแบบว่า
แต่มันเลยโก้งโค้งบงตึง
โบนี้
ฮะ ไม่พบที่เหรอ แล้วที่ว่าจะได้ไหมทุกคน
ไม่ใครรู้
ไม่ปื้อ
เราไม่ใครจำเลยแบบว่าจะรู้หัว
นี่ FC บอกว่ายังเนี่ยว่ายังเราเชื่อ FC ก่อนนี่ขั้นแรกเพราะว่า FC บ้านอยู่นี่ใช่ไหม บ้านอยู่นี่เรามาดูกันที่ว่า บ้านอยู่นี่หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
เรานั้นบ้านอยู่บน
บ้านอยู่บนควน ถ้ายังบังเอียดว่าในบอกไม้ไผ่นี้น่ายัง ยังไหมมึงจ่า ยังเลย ลวดคักๆเลยมึงจ่าเนาะ นี่มึงเห็นอะไรดิ
ไม่รู้ปันไหน
ถ้ายังมันน่าจะอยู่ในบอกไม้ไผ่นั้น
จับไม่ทันเด็กมึงเงี้ยนี่
บังเอียดใช้ความสามารถและเชี่ยวชาญบังเอียดว่าตรงนี้
บอนี่ทนกว่าเพื่อนมึงเอียด
ทนกว่าเพื่อนแต่ว่าบังเอียดว่าไม่ยัง เราเข้าข้างในเลยไหม เชื่อบังเอียดเชื่อบังเอียดพัดน้ำไหม
บนนี้ยังไม่ ตัวบัวเลย
มันฮะ อ๋อยังปลากิม มันข้ามไปได้แต่ว่าบังจ่า สีบังเอียดทุกคน มาดูดิว่ามันบอกว่าเอ็มันจ่าบอกว่ายังปลากิม จ่ามันปลื้มมั้ง ลูกปลากิมเราไม่เอาเราเข้าข้างในเลยว่ะไป เราใช้เวลาในความ มันลูกพี่เข้าในเลยไป เราเดินเข้าหรือว่าขี่รถบ้างเหรอ ชัดเจนลึกไหมลูกพี่ แต่ถ้าเราขี่รถมันเร็วกว่าไหม
กี่รถน้ำลึกไหม
โอเคได้จัดไปมา นี่ FC บอกบังเอียดว่าเราเข้าไปข้างใน แล้วเราจะเจอกับของแท้ไหม
เดี๋ยวงูเหลือม
โอ้ยของแท้จริงทุกคน มาดูกันสิว่า อภิชาติความของปลอม จะพาเราได้ปลาหรือเปล่า นี่เราตามเข้าไปแล้วตอนนี้เราอยู่ที่เกาะกลางทุกคน บังเอียดบุกแต่ละที่แต่ละที่นี่ พอได้หาได้
เนี่ยบอกนี่ก่อนเลยละเอียด
พอหาได้ดีกว่าแถวนี้ บ่อนี้ยังไม่รู้พี่ ลูกคอกเลยนู้นเลยนู้นวิ่งบ้านหมดนู้นรอมึงจ้า ลูกคอกเลยนู้น ลูกคอกปลาช่อนนี่ เห็นมันบอกว่าตรงนี้น่ายังเห็นว่าน่ายังควงไง มันล้วงอะไรแล้วล่ะ
โอ้ลูกแซงมึงเหยียด
แล้ว ช้อนผือวะ
รู้จักไหม
รู้จัก
ลูกแซง
มันว่าเดี๋ยวมันอะไรต้องนู้นวะมันบอกว่ายัง นี่เลยปลาที่เลยปลาที่ โอ้โหปลาตัวนี่นะทุกคน ไงนัดทุกคนเลย บังล้อพาบังเอียดมาก
ตัวจัดเลย
นี่เราเลยดีเผื่อพอง
เด็กว่ายังเราก็ปลาไหม
หา
เด็กว่ายังก็ปลาไหมนี่
มันยังเนี่ยบังเอียดมาเลยเห็นไหมบังเอียดของแท้
ถ้าทำเราวันเราบอกไหม
ถ้าถามเราว่าเรายังไม่บังล้อวะ
ไม่รู้
บอกเลยว่าไม่ยังอีตาย ยังไม่ต้องจับวะ สักตึงไหนดิ ว้ายไม่ใช่
เอาปกคลิปแล้วไปถึง
เข้าไปเลยไหมลูกพี่
ปลาที่บ้านเลย
ป่าที่บ้านอีกแล้วทุกคน บังล้อพาบังเอียดบุกไอ้นี้ทุกคนหญ้าขี้เลยยังไม่ลูกพี่ข้างใน
ว่างานหรอกนะ
ไม่ต้องกลัวเรามา FC พาไปเลยทุกคนเข้าป่าลึกนะ มาดูกันสิว่าคลิปนี้ จะเป็นอย่างไรลุ้นกันทุกคน ปลากัดป่า18น้ำ มากับบังชื่ออะไรครับ
บองไว้
บังวายิบ วายิบ พามาเข้าหาบังหลาจริงทุกคน เล่
โอ้โหนะ
อะไร
น้ำ
เอ้ยชนไปเลย
ว่างน้ำมาไป
บังเอียด บังเอียดได้บังวายิบเบิกให้เลยทุกคนหรอ หมายเพื่อนหมายอะไรครับเนี่ยเพื่อน หมายอะไรของเพื่อนนี่ ดูจากรอยเดินแล้วน่าจะคนมีคนมาเอาแล้วลูกพี่เนาะ แล้วจ้ะ หมายเป็นไงหมายเด็ดแต่เพื่อน น้ำเพจริง จ้า นี่ถ้าไม่มีปลานี่เข้ามานี่เจ๋งเป้งเลยนะ ลูกพี่มั่นใจแค่ไหนครับ
50%
50% แล้วบางโลมันลดเปอร์เซ็นต์แล้ว คันเด็กจับได้เราก็ต้องได้มั้งเหรอ
น้ำ
ไม่ได้ระดับบางเอียดต้องเซียนปลาจับ นี่ขนาดหนามบางวายิบก็ยังพุ่งเหรอขนาดบางเอียดใส่ขายาวก็ยังเจ็บเลยทุกคน บางวายิบใส่ขาสั้นเลย มันไม่ไกลบางวายิบบอก มึงจ่า
ไม่ไกล
มันบอกว่าไม่ไกลมึงจ่า มันจะพาเราไปไหน ฮะ ถ้าเป็นบางเอียดขี่รถเข้ามาดีกว่านี่ เอาแล้ว บางเอียดบิดหมดเปลือกเลยนี่เข้าในนี้ เดี๋ยวเกรงใจเดี๋ยวโดนเบ็ดแล้วเนาะ ไม่โดน เราสายบุกอยู่แล้วมึงจ่า โอ้โหตอนนี้เราเดิน ใช้เวลา8 วันตอนนี้มึงจ่าเราเดินเข้ามาข้างใน แล้วพอเข้ามาถึงน้ำแห้งมึงจ่า <laughs> ลูกเส้งนั่งไป อัลลอฮ์ พบกันยากขี้เกยแล้วจ้า อุปสรรคมากมายเหลือเกินทุกคน นี่ เราพาทุกคนมาเลย ช่องทางการเดินเข้าไปหาหมายปลากัด และยังไม่ได้ช้อนปลากัดเลย <laughs> ลูกพี่ มันมีจริงหรือเปล่า นู่นวังข้างในนู้นนะมีมันลูกพี่เหรอ ฮะ
ทำไมแห้งหมดแล้วอ่ะ
ฮ่าชิบหายไม่มีน้ำจริงมึงจะมันถามว่าทำไมแห้งหมดแล้ว เดตาไทยก็มี อุ้ยนกยักษ์ บ่อตาไหนลูกพี่
วันไหนก็ได้
อุ้ยชัดเจน มาเลยดิปากขวาก่อนนะ พบแต่ขี้ โอ้โหเราไปปลดหญ้าขี้เกิน ฮะ นี่ถ้าพาเบ็ดมามึงจะ ผางชื่อมึงเห็นว่าตรงนี้น่ามีประกาศบิดมิลล่าทุกคน
ว่าน่ามีเหรอ
หันหน้ามึงจ่า
มีลูกไหม
เงียบกริบ น่ากลัวแล้วได้โดดว่ายน้ำแล้วมึงจ่า มัน ถ้าพบฟองนี่มันเริ่มมึงจ่าเนาะ แต่ตอนนี้ทุกคนดู ไม่ต้องแกะเลยเดี๋ยวคาลับก้อน
แล้วน้องกอกนี่มันเหยียดเนี่ย
ฮะ
น้องกอก
น้องกกแล้วเหรอทุกคนบังล้อบอกขี้หกแล้วเหรอบังล้อ จริงเหรอ
วันนี้ไปจับ
ยังแล้วเหรอ
เราไปจับ
ตัวใหญ่ไหม
มันก็ไม่ใช่แต่ว่าเกินเดี๋ยวมันดำมันป่าดำเลย
นี่บ่อนี้ยังไหมตกลงไม่ยัง
สองสาม
บังเห็นว่าไม่ยัง บังเจ้าว่าเบอร์ ใช่ ฮะ ไม่เล่เลยจับยากบังล้อ บังเหยียดโดดลงไปเทียเดียว ลูกพี่ว่าพื้นมั่งเดี๋ยวบังเหยียดไอ้นู้นก่อนเกือกหลุด ลูกพี่ว่าอะไรเงินมีเลยไหมครับ
เรายังไม่ไหววะ
ใหญ่เอาไป เราอยู่กับเจ้าถิ่นแล้วตอนนี้มีไหม
มี
โอ้โหนกเป็ดน้ำทุกคนนู่น โอ้โหมาเป็นชุด
ไม่หมดนี่รวงกลางเดินกัน
โอ้โหบังเหียดมาบุกแล้วไปทุกคนเราไปไหนกันต่อลูกพี่
ไป
มีรักสีด้วยมั้ยมีเรื่องมาสี
ที่หน้าเสาสัญญาณ
จัดไปทุกคนนาเราเรนยัน